ข่าวของคุณอแมนด้า Miss Thailand Universe ปี 2020 นะคะ ที่ล่าสุดเนี่ยเธอได้เตรียมความพร้อมบินไปชิงมงกุฎ Miss Universe ที่อเมริกาในเดือนพฤษภาคมนี้แล้วล่ะค่ะ ทำเอาแฟนนางงามต่างตั้งตารอคอยเชียร์คุณอแมนด้าชาลิสา Miss Universe Thailand 2020 ตัวแทนสาวไทยไปสู่เวทีจักรวาล หลังกำหนดการประกวด Miss Universe เคาะแล้วแต่ไม่วายถูกวิจารณ์หนัก เมื่อเธอออกมาโพสต์เรื่องการเมือง จนทางกรมสุขภาพจิตขอคืนตำแหน่งทูตสุขภาพจิตทำเอาหลายคนกังวลนะคะว่าจะมีผลกระทบกับการประกวด Miss Universe 2020 ที่เมืองไมอามี่ประเทศสหรัฐอเมริกาหรือเปล่าล่าสุดคุณอแมนด้าได้อัปเดตความพร้อมในการประกวดบอกว่าตื่นเต้นมาก พอได้รู้วันที่จะไปประกวดคือวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ ซึ่งรับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แฟนนางงามแน่นอน เพราะว่าพกความมั่นใจไปสู้เกินร้อย ส่วนเรื่องดราม่าที่ถูกปลดออกจากทูตกรมสุขภาพจิตนั้น ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับเวทีใหญ่ และก็ไม่ได้ทำให้ตนรู้สึกกังวลอะไร เพราะรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
พร้อมค่ะ เพราะว่ายังไงยังไงก็ต้องคิดว่าตัวเองพร้อมตลอดเวลา แต่ตอนนี้เขาก็ได้วันแล้วนะคะ วันที่ 16 พฤษภายังไงก็ฝากทุกคนเชียร์ด้วยนะคะ 13 prelim แล้วก็ final วันที่ 16 ค่ะ ยังไงก็สู้เต็มที่แน่นอน ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าเราก็รอมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนอะว่า เอ้ยจะประกวดหรือไม่ประกวดจะประกวดวันไหน แล้วพอเขาบอกวันมาเราก็โอ๊ยตื่นเต้นมาก ยังต้องมีแบบอีกหลายอย่างมากที่ต้องทำแต่ยังไงก็มันเป็น process ที่สนุกค่ะ รู้สึกว่ามันไม่ได้มีผลกระทบอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า คือเรารู้ว่าเราเป็นคนยังไงค่ะ แล้วเราก็มีคนรอบข้างที่เขารู้จักตัวเราจริง ๆ แต่ด้าเชื่อว่าถ้าด้าไปประกวดแล้วเขาได้รู้จักตัวด้าจริง ๆ เนี่ยด้าก็ไม่กังวลค่ะ เราในฐานะตัวแทนประเทศไทยนะคะ ถ้าเขาถามเราจริง ๆ เราก็จะต้องมีโอกาสได้อธิบายให้เขาฟังอยู่แล้ว ซึ่งเราก็ไม่กลัวค่ะ
ออร่าจับเลยนะคะ เตรียมพร้อมขนาดนี้มงสามต้องมาแล้วละค่ะ ส่งกำลังใจให้คุณอแมนด้ากันด้วยนะคะ